เนี่ยฉันว่าฉันจะลงต้นไม้ตรงนี้สักแปลงหนึ่งนะ แล้วก็ ยกหลังคาสูงขึ้นกว่านี้ต่อระบบประปาดีๆอ่ะ
อ๋อได้ค่ะ
จ้ะ
ท่านประธานคะขออนุญาตนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะผู้สายอยู่ค่ะ ค่ะ ท่านประธานคะมีบริษัทอยากจะร่วมลงทุนกับเราค่ะ
ฮะ ดีเลยสิ
ท่านประธานคะ
ฮะ
จำบริษัทที่มาขอลงทุนเมื่อเดือนที่แล้วได้ไหมคะ
จำได้สิว่าไงเหรอ มีอะไรเกิดขึ้น
เขา เขามาขอยกเลิกค่ะ และไม่ใช่แค่บริษัทเดียวนะคะ ทั้งหมดเลยค่ะ
เป็นไปไม่ได้อะ ฉันไม่เชื่อ
ท่านประธาน
ออกไปก่อนไป ประธานบริษัทบ้านจัดสรรและที่ดินกำลังถือสายอยู่ค่ะ ฮะ คนจะมายึดที่ดินและบ้านฉันเหรอ ทรัพย์สินทั้งหมดด้วย ฉันไม่ยอม มันเป็นไปไม่ได้ ฮัลโหล ฮัลโหล ทำไมชีวิตฉันต้องมาเป็นแบบนี้ด้วยเนี่ย
Hey Siri, open the door, please.
ไง
บ้านนี้ก็น่าอยู่ แต่คุณแม่คะ มันยังขาดคนใช้นะคะ เราจะต้องหาคนใช้
งั้นเข้าบ้านเดี๋ยวแม่หาให้ทีหลัง
Hey Siri, close the door, please.
แต่ว่าแปลกๆยังไงไม่รู้อะค่ะ
คุณแม่คะ ใครจะเป็นคนเอากระเป๋าลากขึ้นให้หนูคะ
อะไร ไม่มีปัญญาเอาขึ้นเองหรือไง
คุณแม่คะมันหนักนะคะ คนใช้ก็ไม่มีให้หนูมาอยู่อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวแม่เอาขึ้นให้ก็ได้ นี่เรื่องมาก
เบาๆนะคะ คุณแม่คะกระเป๋ามันราคาแพงนะคะ
แล้วไง ทำไมแพงกว่าบ้านหลังนี้อีกเหรอ
คุณแม่มันมาจากประเทศอังกฤษใช่นะคะใบเนี้ย ตั้งหลายดอลลาร์สหรัฐ ให้หนูอยู่ห้องไหน พี่จะอยู่ห้องนี้กัดเหมือนยุ่ง
ห้องนู้น เดินไปหาเสื้อผ้าใส่เอาเอง
ห้องนี้มันไม่มีอะไรเลย แอร์ก็ไม่มี อะไรเนี่ยคุณแม่ หนูจะอยู่ห้องนี้
เดี๋ยวจะไปอยู่ห้องนี้ ห้องนี้ไปดูเลยป้าก็หลุด
แม่คะ เลิกพูดเสียงดังได้ไหม ฉันจะนอน หนูจะอยู่ห้องนี้ อะไรยุ่งกับฉันไม่ได้นะ เนี่ยหนูจะอยู่ห้องนี้ค่ะแม่ ออกไปคุณแม่ดูมันสิ
ไม่
หนูไม่ไป
พี่จูเลียสอยู่แล้วนะออก หลังครัวมีเดินไป
คุณแม่
ถ้าเรื่องมากนะบ้านนี้ห้องนี้ก็ทำไมไม่อยู่หนูหลังครัวไปเดินไป
เดี๋ยว
ค่ะ
มีอะไรอะ
มาสมัครเป็นสาวใช้บ้านคุณอมฤตค่ะ
อ๋อ ตามมา
ค่ะ
แม่คะ มีคนมาสมัครเป็นสาวใช้ใหม่ด้วยค่ะ
ไหนล่ะ
นั่น
รู้ค่ะ
ว่าไงอยู่เนี่ยไม่ต้องกังวลนะฉันให้ไม่อั้นอยู่แล้วนะลูกเนาะ
ขอบคุณค่ะ
อ้าวลูกป้าสิ
เสื้อผ้าไงคะ
อ๋อแม่ลืมให้มาทันทีเลยเอาไป
ขอบคุณค่ะ
ก็รีบเปลี่ยนซะ
ได้ค่ะ
ไปเปลี่ยนมาล่ะผ้าถุงผ้าถุงใส่ดีๆใส่ให้เป็นด้วย เออไปไปไป
นี่ ถูไปสิถูไป
ค่ะ
ขัดไปของฉันนี่ไม่ใช่ถูถูนะ
ค่ะ
ทำสิ
ค่ะ
เอาอีก ให้สะอาด
ขออนุญาตค่ะคุณอมฤต
เข้ามา
น้ำค่ะ
วางไว้ตรงนั้นแหละ
ค่ะ
เธอไปนั่งรอตรงนู้นก่อนนะ
ค่ะ
เห็นไหมบ้านช่องอะเก็บดีๆหน่อยดูถังขยะก็เต็มทำไมไม่ยอมไปทิ้ง เธออย่าให้ฉันพูดมากนะฉันติดมาร์กอยู่
ขอโทษค่ะ
อ้าว จูเลียส
คุณแม่ ดูอีถูกสิคะวันนี้มันปัดพรมไม่สะอาดเลย ทำอะไรก็ไม่รู้สกปรกมากเลย
ขอโทษค่ะ
แล้วทำไมไม่ยอมทำให้ดีๆพรมทำไมไม่ทำให้สะอาด
เดี๋ยววันหลัง
บ้านเก็บให้ดีๆสิดูสิเลอะเทอะไปหมดแล้ว
ดูสิ เก็บสิเก็บ เก็บแล้วเก็บ
ค่ะ เดี๋ยววันหลัง เดี๋ยวทำดีๆกว่านี้ค่ะ
อย่าให้ต้องลูกฉันต้องอารมณ์เสียนะ
ไม่ต้องหรอก
ทำอะไรก็ทำให้ดีๆหน่อยสวยๆงามๆเหมือนหน้าตาตัวเองหน่อย
เดี๋ยวอีฉันขอตัวไปเอาอุปกรณ์ก่อนนะคะ
ไปไป เร็วๆด้วย
เฮ้ยไอ้พวกนี้ ห้องรกมากเลย เบื่อ น่ารกจังเลยอ่ะ เฮ้ย ตรงนี้นี่
เฮ้ยเมื่อกี้เราไปงานปาร์ตี้มาเจ้าชายสุรศักดิ์ล้อหล่อเนี่ยเพิ่งลงจากฮอมา
ฉาจัง
เดี๋ยวเราว่าเราจะไปดูรถเบนซ์ปะ เฮ้ยแก
แก
เบนซ์ เฮ้ยเดี๋ยวว่าเราจะไปดูที่โชว์รูมนู้นนะมันมีมาใหม่ เฮ้ยแก นี่ไงคนรับใช้บ้านเราอ่ะ
จริงเหรอ
คฤหาสน์เราคฤหาสน์ปลวกอ่ะชื่อถูกอ่ะ วันนี้มาเราหาอะไรเล่นสนุกสนุกกันปะ
เราก็อยากหาเรื่องมานานแล้ว
หุยตายแล้ว
คุณหนูคะอย่าทำอย่างนี้สิคะ อีฉันเพิ่งจะ
มันบังเอิญอ่ะ
แกล้งหนักๆเลยแก
ไปเถอะแก
สวยเลยอ่ะ อันนี้ก็ไม่สวย
คุณหนูคะ
อันนี้เหรอ ไม่ ไม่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 สวยหมดนั่นแหละ
คุณหนูคะ รอด้วยสิคะ
นี่ถูก วันนี้จะมีคนสำคัญมาที่บ้านของเรานะ ไปหาเตรียมของวงของว่างมาด้วย
ได้ค่ะ
นี่ลูก ลูกจูเลียสวันนี้อะโรมิโอจะมานะ เธอต้องทำตัวแต่งตัวดีๆและสวยๆนะจ๊ะ
คู่ใหม่ผม อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอ่อ นั่งก่อน สวัสดีครับ ผม พ่อโรมิโอเขานะ
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อโดโรเรส อัมบริสส่วนนี่ลูกสาวคนโตของฉันชื่อจูเลียส ส่วนน้องสาวคนเล็กเลสแตรงตอนนี้ไม่อยู่ค่ะไปอเมริกัน
อ๋อ อืมหน้าตาน่ารักแน่หน้าตา
เนี่ยเป็นคนดีมากเลย เราอะอยากให้ โรมิโอกับจูเลียตมาร่วมตระกูลกันจังเลยอะไรอย่างนี้
โอ้ดูท่าจะดีใจนะลูกผมนะ
หน้าตาดีใจหมาหงอยเลย
ขออนุญาตไปห้องน้ำครับพ่อ
ของว่างอยู่ไหนเนี่ย
ครับ ผมชื่อโรเมโอ
ฉันชื่อถูกค่ะ
นะครับ
ค่ะ
คุณพ่อเอาข้าวมาฝาก
โอ้ ขอบคุณมากค่ะ จูเลียสอยู่ทางนู้นนะคะ ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ไปเที่ยวกันไหมครับ
อืไปก็ได้ค่ะ แล้ว งั้นวันไหนดีล่ะคะ
ตอนนี้เลย
โอเคค่ะ แต่ว่า โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ได้ไป
ฉันจะไปฟ้องพี่
มีอะไรให้รับใช้หรือเปล่าคะคุณหนู
แน่นอนสิคุณทรยศ
เปล่านะคะ ถูก
แกทำอย่างนี้ได้ยังไง
อย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะคะ
อย่าคิดมาแย่งคู่มั่นฉันนะ
ตบมันเลยค่ะ ตบมัน เอาเลย
เนาะจัดการ
โอ้ยสิโอ้ยสิมึงไม่เจ็บเลยเนาะ
เสร็จแล้ว
โยมาเล่าที่นี่
เงินพวกนี้ได้มาจะใช้ให้หมดเลย นี่มันอะไรเนี่ย เชิญชมงานเศรษฐกิจพอเพียง เราก็เคยล้มละลายมา เราต้องเริ่มชีวิตใหม่แล้ว เฮ้ย สู้เว้ย ถึงแล้ว แนวทางเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ท่านทรงมีพระราชกรณียกิจเยอะแยะ โอ้ย ต่อไปนี้นะ ฉันจะใช้ชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียงตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โตๆนะลูกนะ แม่จะเอาลูกไปขาย เอาหนูไปขาย มันจะได้เงินได้เยอะๆ เอ้ยจะเอาเก็บไว้กินด้วย เดี๋ยวเอาพันธุ์ลงใหม่นะลูกนะ โอ้ยงามๆงามๆ
บอสครับเราหาคนถูกมาหลายปีแล้วครับ ปีนี้เราเจอไหมครับ
เราต้องเจอ
นี่อะไรเหรอ
ป้าเธอไม่รู้อะไรอ่ะ ถูกอ่ะเขาใจดีใจดี แถมแบ่งนู่นแบ่งนี่ด้วย
จริงเหรอ ใจดีจริงเนาะ
โทษนะครับ เมื่อกี้คุณพูดถึงใคร
อ๋อ หมายถึงถูกน่ะ เขาอยู่บ้านทางนู้นน่ะ ใจดีด้วย
อ้าวนี่เขาไป
อ๋อบอสครับเราผมครับ
ถูก ถูกนั่นเธอใช่ไหม
โรมิโอ
ผมตามหาคุณตั้งนาน คุณอยู่ที่ไหนมา
ฉันก็อยู่ที่นี่ไง ฉันคิดว่าจะไม่ได้เจอเธออีกแล้ว
ขอใช้ชีวิตอยู่กับคุณตลอดไปได้ไหม
ค่ะ
จากนั้นทั้งสองคนก็ได้แต่งงานกัน ด้วยฐานะที่มั่งมีของโรบิโอ จึงช่วยยกระดับฐานะของถูกได้
หุยตายแล้ว คุณแม่คะ
อะไร
ดูชุดให้หน่อยสิคะเนี่ยหนูเพิ่งไปซื้อมานะคะ ตัวเนี้ยแพงมากเลยค่ะ
เท่าไหร่
สวยไหมคะ แม่คะก็รู้ๆกันอยู่นี่มันของเกรดเอหมดเลยนะคะแม่ สวยไหมเนี่ยแม่ดูสิหนูว่าไม่ค่อยสวยยังไงไม่รู้เลยอะแม่
สวย
หนูอยากได้ตัวใหม่อะพาหนูไปซื้อหน่อยสิ
แม่คะทำไมติดต่อโรบิโอไม่ได้
แม่ หนูอยากได้ตัวใหม่ หนูอยากได้อีกตัว
เฮ้ย โมโหแล้วจะทำอะไรก็ทำไป จะดูแลหน้า
แม่ หนูอยาก
เลสแตรนจะไปไหน
ไปงานปาร์ตี้ค่ะแม่
ไปทำไม รู้ไหมค่าใช้จ่ายที่บ้านมันไม่มีจะกินแล้วนะ
แล้วไงคะ
ทำไมต้องไป มันมีอะไรสำคัญขนาดนั้นต้องไป
ไปก่อนนะจูเลียต
โอ๊ยแม่หิวอ่ะ
ไปหาอะไรกินก่อนไป รู้ไหมตอนนี้ไม่จะกินแล้ว
เยถูก เออว่าลืมมันไปแล้ว
ลูกจูเลียนดูซิ iPad มีตั้งสองเครื่องทำไมไม่เอาไปขายบ้าง
แม่คะคือแบบเสื้อผ้ามันเก่าแล้วค่ะหนูจะออกไปซื้อใหม่นะคะอันนี้ก็ไปเอาบริจาคไปเถอะค่ะ
ลูกดูตรงไหนว่าเก่า ดูซิกระโปรงกระเป๋าอะราคาเท่าไหร่ เอาไปขายมือสองได้ตั้งหลายบาทนะเนี่ย
โอ๊ยแม่ แม่คะ แม่ คุณแม่จะของหนูไปไม่ได้นะ
ถูก
คุณนายฮันริด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อุ๊ย ไม่เจอกันนานสวยขึ้นเยอะเลยนะ
แม่ไปหวัดดีเขา เดี๋ยวหยุดก่อน
คือตอนนี้ฉันก็ว่าฉันจะมาตอบแทนบุญคุณของคุณนะคะ ก็เห็นว่าคุณก็ช่วยฉันมาก่อน แล้วตอนนี้ฉันจะช่วยคุณบ้างนะคะ
ขอบคุณค่ะ ทางครอบครัวเราก็พอดีว่าขัดสนบ้างนิดๆหน่อยๆ ก็ขออยากให้ ถูกมาช่วยเหลือจุนเจืออะไรบ้าง
ค่ะ แต่ว่ามีข้อแม้อย่างหลายอย่างอยู่นะคะ
อะไรเหรอคะว่ามาสิ ฉันพร้อมทุกอย่างค่ะ
แม่คะทำไมเราต้องมาทำงานอะไรแบบนี้ด้วยคะ
ก็เราไม่มีเงินใช้แล้วนะลูก
โหงานเนี้ยยากชะมัดเลยอ่ะ
ทำทำไปเถอะเดี๋ยวก็ได้เงินแล้วไปอยู่กินสบายๆกว่านี้
แต่มันหนักมากเลยนะคะแม่
พวกแก ทำงานให้มันสมกับค่าที่อยู่หน่อยสิ
แกมีสิทธิ์อะไร
ก็ฉันเป็นผู้จัดการบ้านนี้
ทำไมพูดอย่างนี้ โอ้โห หน้าตาอย่างนี้เป็นผู้จัดการบ้านพวกเรายังดีกว่าอีก
แน่ใจนะ
ใช่
เชอะ
ถึงแม้ทั้งคู่จะมีทรัพย์สมบัติมากมายมหาศาล แต่ทั้งสองก็ยังคงดำเนินชีวิตตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง
วรพุทธเจ้า เอามาโนและศิรกรานนพระภูมิบาลบุญญาดิเรกบรมจักริน พระสยามิน พระโยสยิงโย เย็นศิระเพราะพระบริบาล ผลพระคุณทรักษา ปวงประชาเป็นสุขสันต์ขอ บันดาลประสงค์ใด จงสฤษ จงสดังดังวังวฤหารือไทย ดุจเจอถวายชัย
ที่เรามีวันนี้ได้ เพราะพระองค์
ตอนนี้นะคะละครเรื่องสุขพอที่พ่อสอนก็ได้จบลงแล้วค่ะ ทางทีมงานของเรานะคะ ก็ได้ร่วมมือกันแสดงอย่างเต็มที่ค่ะ เราต้องขอขอบคุณโรงเรียนปราสาทวิทยาคาร
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี
และหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 หมู่บ้านตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
ที่ได้เอื้ออำนวยสถานที่ถ่ายทำให้กับเรานะคะ สุดท้ายนี้ดิฉันและทีมงานหวังว่าท่านผู้ชมจะมีความสุขและได้รับประโยชน์มากมายจากการชมละครครั้งนี้ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
การดำเนินชีวิตโดยใช้วิธีการอย่างเดียวยังไม่พอ จะต้องอาศัยความรู้รอบตัวและหลักศีลธรรมประกอบด้วย ผู้ที่มีความรู้ดีแต่ขาดความยั้งคิด นำความรู้ไปใช้ในทางมิชอบ ก็เท่ากับเป็นบุคคลที่เป็นภัยแก่สังคมของมนุษย์ พระบรมราโชวาทในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ วันจันทร์ที่ 18 กันยายน พุทธศักราช 2504 คนเราถ้าพอในความต้องการ ก็มีความโลภน้อย เมื่อมีความโลภน้อย ก็เบียดเบียนคนอื่นน้อย ถ้าทุกประเทศมีความคิด อันนี้ไม่ใช่เศรษฐกิจ มีความคิดว่าทำอะไรต้องพอเพียง หมายความว่า พอประมาณ ไม่สุดโต่ง ไม่โลภอย่างมาก คนเราก็อยู่เป็นสุข พระราชดำรัสพระราชทานแก่คณะบุคคลต่างๆที่เข้าเฝ้า ถวายชัยมงคล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ณ ศาลาดุสิตดาลัย สวนจิตรลดารโหฐาน พระราชวังดุสิต วันศุกร์ที่ 4 ธันวาคม พุทธศักราช 2541